สวัสดีครับนักเรียน คลิปนี้จะเป็นการโค้ดคำสั่ง โครงสร้างของข้อมูล Pandas ข้อมูลที่ถูกเก็บใน Pandas จะอยู่ในรูปแบบของชุดข้อมูลที่เป็นแบบซีรีส์หรือ Data Frame นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างแรกกันก่อน เป็นการเก็บข้อมูลที่เป็นแบบซีรีส์นะครับคำสั่งแรกที่เราจะต้องพิมพ์ลงไป คือการเรียกใช้งานโมดูล Pandas นะครับ คือคำสั่ง import แล้วตามด้วย Pandas ครับ และใช้คำสั่ง as pd นะครับ ต่อมาครูจะสร้างตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวครับ เพื่อเก็บข้อมูล ครูจะตั้งชื่อว่า s นะครับ เท่ากับ pd series วงเล็บเปิดนะครับ ข้อมูลจะถูกเก็บไว้อยู่ในเครื่องหมายวงเล็บก้ามปูนะครับ โดยครูจะยกตัวอย่างเป็นคะแนนนะครับของนักเรียนห้องหนึ่งนะครับ เมื่อพิมพ์ข้อมูลเสร็จแล้ว ครูจะลองปริ้นนะครับ เพื่อแสดงผลตัวข้อมูลที่ถูกเก็บไว้อยู่ในรูปแบบของซีรีส์นะครับ โดยครูจะปริ้น s ออกมาครับ แล้วก็รันนะครับ ตัวอย่างผลผลลัพธ์นะครับ ข้อมูลนะครับ จะออกมาในรูปแบบของคอลัมน์นะครับ โดยแต่ละข้อมูลจะมีตัว index นะครับ เป็นการชี้ตำแหน่งนะครับของแต่ละข้อมูลไว้อยู่นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างในการเก็บข้อมูลที่เป็นแบบ Data Frame นะครับ ครูก็จะทำการบวกโค้ดนะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ในการทำงานคำสั่งแรกนะครับ ที่ครูจะโค้ดลงไปก็คือ import ครับ pandas เพื่อเรียกใช้งานตัวคำสั่งที่อยู่ใน library pandas นะครับ as pd ครูจะสร้างตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวครับ ชื่อว่า df แล้วตามด้วย pd data frame ครูจะใส่ข้อมูลนะครับ เพื่อเก็บในรูปแบบของ Data Frame โดยข้อมูลจะมี หนึ่ง A นะครับ สอง C แล้วก็ สาม C นะครับ เดี๋ยวขอแก้ตรงนี้นิดนึงนะครับ เมื่อได้ข้อมูลดังนี้แล้วนะครับ ครูก็จะลองปริ้นนะครับ เพื่อแสดงตัวผลลัพธ์นะครับ ข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ในรูปแบบของ Data Frame นะครับ ครูก็จะ print df ออกมาครับ แล้วลองรันครับ การเก็บข้อมูลในรูปแบบของ Data Frame จะแตกต่างจากซีรีส์นะครับ ก็คือ Data Frame จะมีการแสดงข้อมูลนะครับ สอง คอลัมน์ขึ้นไปนะครับ ส่วนซีรีส์นะครับ จะเป็นการแสดงข้อมูลที่เป็นแบบ หนึ่ง คอลัมน์